สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักเหมือนเคยนะคะเพื่อนจ๋า พี่ใจก็จะพามาสรุปหวยลาวพัฒนานะคะ ของประจำวันที่ 31 เนาะ ก่อนไปสรุปแล้วก็มาฟังคำเตือนนะคะเพื่อนจ๋าเราต้องมีคำเตือนทุกครั้งนะคะ คำเตือนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนๆจ๋า รับชมเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะคะ หรือใครจะ เอาไปเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ โอเคไม่ต้องพูดมากใหญ่ห้างนะพี่น้องมาเว้ากันดูพี่น้องจ๋ามาเบิงผลสรุปนะคะเนาะผลสรุปก็คือ ให้3กับ7เนาะผลที่ออก 4 4 8 7 1 8เนาะพี่น้องมาเบิงดูว่าของ อันที่พี่ใจให้มันเข้าอยู่บ่พี่น้องจ๋า เด่นนะคะ เน้นรูดเนาะ รอบนี้มันก็มา7นะคะเพื่อน8 7 7 8นะคะเพื่อนจ๋า ตัวติ๊กให้ด้วยนะ ตัวเจาะให้ด้วย นะคะเพื่อนจ๋า ก็เข้า1ตัวเนาะเข้า7นะคะเพื่อนแล้วก็พี่ใจก็เจาะให้7887นะทุกครั้งต้องไปกลับนะคะเพื่อนๆก็ถือว่ายังเข้าตัวเด่นเนาะ นะคะเพื่อนๆเข้าตัวเด่นอยู่นะ1ตัวนะเพราะว่า2ตัววิ่งรูดนะคะเพื่อนส่วน3ก็ไม่เข้าเนาะ ก็มาเข้าตัว7นะคะเพื่อนๆ ก็คือพี่ใจก็บอกเด่นทั้งคู่นะคะ ก็ตัวใดตัวหนึ่งเนาะก็ยังถือว่ายังเข้านะคะเพื่อนแต่เข้าตัวกลับนะ เข้าตัวกลับนะคะเพื่อน ส่วน1นี่พี่น้องดูพีระมิดนะคะพี่น้อง สังเกตดูนะ พีระมิดนะคะ เพื่อนอันนี้ในตารางก็7 1 8พี่ใจก็ลืมให้ว่า8กับ3มันตัวเดียวกันนะทุกทีพี่ใจก็จะเขียนเนาะ เพื่อนๆจะพี่ใจก็จะลืมเขียนทุกทีเลยนะคะ ถ้าพี่ใจลืมเขียนนะเพื่อนๆสังเกตเอานะ8 8กับ3แล้วก็9กับ6ของพี่ใจเขาจะไม่หนีไปกันเลยนะคะเพื่อนเขาจะไปด้วยกันเนาะ โอเคสำหรับ วันที่31เราก็ผ่านไปก็เข้าเด่น7นะคะรูด7เด่น7แล้วก็กลับตัวกลับเนาะ เราก็ไปต่อของวันที่2กันเลยนะคะเพื่อนจ๋าสำหรับวันที่2หวยลาวพัฒนานะคะพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่5กับ4นะคะรอง1นะคะเพื่อนรอง1เนาะ ก็สำหรับ5พี่ใจก็เจาะมาให้นะคะแต่ว่า เจาะมาให้แค่ 4-5 ตัวเนาะระวังเบิ้ลนะคะเพื่อนๆระวังเบิ้ลแล้วก็แต่เน้นรูดนะคะเน้นรูดนะเพื่อนๆจ๋าเน้นรูดแล้วก็ต้องไปกลับนะ51ก็ต้องเป็น15นะคะ52ก็ต้องเป็น25 54ก็ต้องเป็น45นะคะเพื่อนๆแล้วก็พีระมิดนะคะพีระมิดให้ดู3สูตรว่าเลขไหนชนกันนะคะงวดที่แล้วชน1มันก็มา18เนาะ นะคะเพื่อนๆรอบนี้ก็ ชนที่5นะชนที่5เยอะนะคะเพื่อน นะคะ ถ้าจะตัดเป็นข้างหน้าก็จะเป็น15 15 15อย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ สำหรับตัวรองนะคะเพื่อนๆตัวรองพี่ใจก็วางไว้ให้เนาะ ก็ถ้าตัว3ตัวก็ลองวางดูนะคะเพื่อนถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะคะวันนี้งวดนี้พี่ใจไม่ได้วางตารางให้นะคะเพราะว่า พี่จะมาวางเป็นพีระมิดให้นะคะเพื่อนๆจ๋าใครที่ว่างงเอ๊ะมาเขียนอันนี้ไว้ตรงนี้ทำไมหรือใครจะเอาไปจับคู่นะคะจะไปจับคู่ก็ได้แล้วก็พิจารณาดูว่า แนวทางเลขนะคะแต่ แนวทางเลขงวดที่แล้วพี่ใจได้ เดี๋ยวนะ จะได้1ได้0ได้1อะค่ะเพื่อนจะได้0ได้1เนาะ จะได้1ได้1 0 1 2 1 3รอบนี้ได้1 5 1 4 1 5นะคะเพื่อน บางทีเนี่ยตัวรองของพี่ใจเขาจะชอบเป็นตัวเด่นนะ บางทีตัวรองก็จะมาเป็นตัวเด่นนะแต่ว่าวันนี้ เอาที่ให้พี่ใจชอบเนาะพี่ใจจะชอบ5กับ1นะคะเพื่อน5กับ1นะ5กับ1นะที่ชอบมากนะคะเพื่อนแต่4ก็ มีสิทธิ์จะมาด้วยกันนะคะเผื่อมา3ตัวนะเผื่อมา3ตัวด้วยกันนะคะเพื่อน นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณพี่น้องป้องปายนะคะสำหรับ กดเลิฟกดไลค์ทุกแชร์นะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปเนาะก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะคะเพื่อน มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันทุกวันตลอดไปแล้วก็ตลอดปีนะคะเพื่อนจ๋า ก็ถ้าไม่มีพี่น้องมาช่วย ดูช่วยเป็นกำลังใจให้ก็ไม่มีกำลังใจจะทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนจ๋าก็ฝากขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าจะเป็นคลิปดีๆแล้วก็ให้พี่น้องมีโชคมีลาภต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ